คลิปนี้มาจบปัญหาช่วงล่างของ Camry ครับโฉมนี้ปี 06 จนถึงปี 11 ACV 40 ครับ ช่วงล่างมันมีอะไรบ้าง และ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น จากการย้วยจากการโยนขับแล้วมีเสียงดังแล้วก็แบบรู้สึกว่าปวดหัวมาก ไม่รู้อะไรมีหลายชิ้นมาก วันนี้ผมจะมาให้ดูช่วงล่างที่เราทำไว้ทั้งหมดเนี่ย34 ชิ้นของรถรุ่นนี้ มีอะไรบ้าง และทำไมต้องเปลี่ยนพร้อมกันทั้งหมดเลยมาดูกันเหตุผลที่เราทำเป็นชุดๆเนี่ยเพื่อที่จะให้เห็นว่าชิ้นงานไหนที่มันต่อเนื่องพ่วงกันชุดที่1เนี่ยเป็นโช้ค4ต้น โช้คยางรองสปริงยางกันฝุ่นยางกันกระแทกถือว่า4ชิ้น จากข้างหน้านี่คือล้อหน้านู่นคือล้อหลังก็อีก4ชิ้นก็ถือว่าเป็น8ชิ้น ผ่าครึ่ง8 2 16 16 ชิ้นแล้วครับในชุดที่1นะเพราะว่ามันต่อเนื่องพ่วงกัน ชุดที่2เป็นลูกหมากนะครับ ลูกหมากกันโครงหน้าลูกหมากคันชักนอกลูกหมากแหลกลูกหมากกันโครงหลังแล้วก็ยางรัดเหล็กกันโครงยางรัดเหล็กกันโครงหน้า ยางหุ้มแหลกอันนี้ก็จะอีก7ชิ้นผ่าครึ่งก็เป็น7 2 14 14 ชิ้น ชุดที่3ที่เกิดจากปีกนกล่างและลูกหมากปีกนกล่างนี่คือปีกนกแล้วก็ลูกหมากปีกนกล่าง ฝั่งนี้2ในชุดที่3 2ข้างก็จะเป็น4รวมช่วงล่างมี3ชุดที่เราทำบ่อยมากและก็การทำงานแบบนี้จะใช้เวลาอยู่ประมาณ5ชั่วโมงเสร็จครับ ขอแค่ให้มีการนัดหมายแล้วก็จัดคิว นัดให้เรามีช่องทางในการติดต่อ อยู่หลังคลิปและ การย้วยการโยนหรือว่าเสียงที่มันดังจากช่วงล่าง ก็ต้องจบไปครับโดยนี่คือถือว่าเป็น34ชิ้นเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานที่ต้องทำสามารถรับคิวหรือว่าโปรโมชั่นพิเศษได้หลังคลิปครับขอบคุณครับที่เข้ามาใช้บริการ โย